ำเนรัญชราครับ
พระพุทธองค์พร้อมทางภิกษุสงฆ์เนี่ยก็เดินจาริกอยู่ใช่ไหมแล้วก็เห็นทอดพระเนตรเห็นไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยกำลังลอยมาในแม่น้ำแล้วพุทธองค์ก็กล่าวถามกับภิกษุว่า
อืม
ด้วยเหตุไฉน ไม้ท่อนเนี้ยจริงๆมันก็ควรจะต้องในสุดแล้วน้ำทุกสายเนี่ยมันลอยมันไปสู่ทะเลใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม้ท่อนนี้เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เหมือน ต้องไปสู่ฝั่งสู่ทะเลสู่แบบพระนิพพานได้ทั้งนั้นแหละแต่มีเหตุกันอันใดกันบ้างเล่าที่จะทำให้ไม้ท่อนนี้เนี่ยไม่ลอยลงไปสู่ทะเลบ้าง
อืม
หนึ่งมันลอยมาติดฝั่งนี้บ้างติดฝั่งโน้นบ้าง สองลอยจมลงไปท่ามกลางแม่น้ำเลย
อืม
สามลอยไปแล้วก็ไปเจอเอ่อเกาะแก่งแล้วก็สะดุดอยู่ตรงเกาะแก่งโขดหินดินทรายนั้น
อืม
สี่โดนมนุษย์หรืออามนุษย์ก็ได้เนี่ยเอาไม้ท่อนนั้นอะออกมาจากน้ำ
อืม
ห้าเนี่ย โดนเกลียวน้ำวน วนอยู่อย่างนั้นแหละไม่สามารถออกไปสู่ทะเลได้วนอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
และสุดท้ายตัวไม้นั่นเองเน่าจากภายใน
อืม
อืม
เป็นหกอย่างที่ทำให้ไม่สามารถลอยไปสู่ทะเลได้
อืม
อ่า
ทีนี้
โอเคเดี๋ยวขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวขอจะขอทวนนิดนึง
ได้เลยค่ะ
นี่วันหลังก็ทูตทำให้หมอโบทำเมื่อไหร่ได้เลยครับ
อืม
มีครับ
ชอบชอบ
เอามาเรื่องทางติดมีเยอะมาก
ใช่ไหมอ่าเอาใหม่เอา
ใช่
นิทานเยอะ
สั้นเอาสั้นๆเลยเลยสรุปหนึ่งคือ
ฝั่งนี้ฝั่งโน้น
อ่าเอาใหม่สรุปตอนแรกคือบอกไม้เนี่ยมันต้อง
ติดฟัง
อ่า
ไปถูทะเล
อืม
อืมยังไงก็ไปทะเล
จุดเป้าหมายสักที่แหละแต่มันจะมีเหตุอะไรล่ะที่มันทำให้มันไม่ถึงใช่ไหมอ่าหนึ่งคือ
ค่ะ
อืม
อะไรมา
ลอยมาติดฝั่งนี้ไม่ก็ฝั่งโน้นติดฝั่ง
ติดติดฝั่งติดฝั่ง
ติด
อ่ะติดฝั่งอ่ะ
หนึ่งติดฝั่ง
ฟัง
อืมอืม
สอง
อ่าจมลงไปเลย
สองก็คือจม
จม
ไม้จม
อืมสาม
ลอยลงไปแล้วติดเกาะแก่ง
ติดเกาะแก่ง
ที่มันอยู่กลางน้ำอ่ะ
อ่าสี่
อ่าติดเกาะแก่ง
อ่าสี่มีมนุษย์หรืออมนุษย์มาเอา
มีคนเอาไปอ่ะ
เอาออก
มัน
อืม
เออ
เออห้า
อืม
วนอยู่ในเกลียวน้ำ
วนวนวนและหกเน่าใน
โดน เน่าใน
เน่าไม้มันเน่า
โอเค
อืม
ข้างใน
อ่ะ
อ่า
ต่อเท
นี้ภิกษุก็ถาม เออให้พี่ให้พระพุทธองค์ทรงอธิบายด้วยเถิดว่าที่พุทธองค์กล่าวน่ะแต่ละข้อน่ะมันหมายถึงอะไร
อืม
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 การติดฝั่งฝั่งนี้บ้างฝั่งโน้นบ้างเนี่ยหมายถึงอายตนะภายนอก
อืม อ่า
กับอายตนะภายใน
อืม
อ่าคือติดตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ค่ะ หรือว่ารูปเสียง
อืม
รูปเสียงกลิ่นรส
กลิ่นรส
กลิ่นรส
สัมผัส
โผฏฐัพพะ
สัมผัส
ธรรมารมณ์
ธรรมารมณ์
ใช่
ไอ้ยะอีกที่นี่คือติดฝั่งนี้ฝั่งนู้นคือ
อืม
อืม
บางทีติดไอ้ที่อยู่กับตัวเองเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือตา
อืม
แบบเห็นรูปอะไรเงี้ยเนาะเห็นแล้วชอบไม่ชอบก็ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม
นะอีกอันหนึงก็คือว่าไปติดรส รูปกลิ่น
รูปรสกลิ่น
เสียง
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 สัมผัส
อ่า
โผฏฐัพพะ
ความซาบซึ้งยินดี
อืม
อ่
ธรรมารมณ์อะไรก็ว่าไป
ธรรมารมณ์
า
งั้นไม่ติดตรงนี้บ้างก็ติดตรงนู้นบ้าง
อ่า
อืม
โอเคอ่าโอเคโอเคอ่ะ make sense เนี่ยสอง
ข้อสอง
สองไม้มันจมลงไปเลย
จม
จมเลย
ไม้จม
ไม้มันจมเนื่องจากว่าเราอ่ะกลายเป็นทาส ของความโลภของนันทิราคะของตัณหาของตัวเราเอง
อ่า โอเค
อืม
เราได้กลายเป็นทาสของความโลภ แล้วก็ความอยากได้อยากมีอยากเป็น
อืม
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 อืมอืมทำอะไรก็ได้ไม่สนใจว่าประเทศชาติจะเป็นยังไงโลภไว้ก่อนอยาก
อืม
อืม
ได้อยากมีไว้ก่อนใช่ป่ะ
อืม
อืม
ไอเต็มที่มันก็จะเป็นไม้ที่จมไป
อืม
อืม
เหมือนเพิ่งผ่านมาอ่ะไปต่อครับ
เออ
ครับ
เอาต่อต่อต่ออ่ะไม่มีอะไร
ต่อต่อ
ครับ
ไหลไปดีๆไปติดเกาะแกง
กลางแม่น้
อ่าไหลไปติดเกาะ
กลางน้ำ ไอ้เกาะนั้นชื่อว่าเกาะอัสมิมานะ
เออ อัสมิมันคืออะไรก่อน
โอ้ โหขอแปลก่อนได้ไหม
เอาแบบ
มานะ
ก็คือมีตัวมีตน
มีตนมีตนใช่
ำอ่
ไปเปรียบกับ
ไหม
ต่อ
า
เขา
มานะ
เออ
ไปติดตรงนี้ว่าเฮ้ยดีกว่าคนนั้น
อ๋อ
เอ้ยดีกว่าอันนั้น
โอ้ยชั่วกว่าคนนี้โอ้สู้
อ่า
อืมอืม
เขาไม่ได้ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้อยากได้เหมือนเขาอย่างนั้นเออ
เออแสวง
อืม
เปรียบเทียบ
อยากได้เหมือนเขาก็แสวงหาเหมือนเขา
อืม
อืม
แล้วทีนี้
ชอบเปรียบเทียบ
เออ
เปรียบเทียบ
มัวแต่เปรียบเทียบไง
เออ
อ่
มันก็เลยติด
บทเปรียบเทียบ
า
ติดอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองทั้งหมดนั่นแหละ
โอเค
อืม
อ่าทีนี้มีมนุษย์หรืออมนุษย์มาเอาไป
อ่ามนุษย์กับอมนุษย์ด้วยนะอ่า
อ่า
ใช่
คืออะไรอ่ะ
ถ้ามนุษย์มาเอาไปเนี่ยก็กลายเป็นคือภิกษุเนี่ยกลายเป็นไปคุกคีกับคฤหัสถ์และ
อ่าก็คือว่าแทนที่จะแบบ
อ่า
อืมใช้ชีวิตอยู่ให้มันเหมาะสมเหมาะควร
ใช่
ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าไปคลุกคลีอะไรมากมายกับ
ค่ะ อ่า
กับโลกกับสังคม
คนมนุษย์ อืม
ยามเขาโศกเศร้ายามเขาสุขสันต์ก็ไปคุกคีกับเขา
เออ
เขาเป็นสุขเราก็
อืม
ปาร์ตี้ด้วย
เป็นสุขด้วยเขาเป็น
อ่
อย่างนี้ป่ะ
ทุกข์เราก็ไปเป็น
า
เออ
ไปทั่วเขา
ทุกข์กับคฤหัสถ์
จอยจอ
ด้วย
ด้วย
ยจอยหมด
เพราะเพราะอย่าลืมว่าคนที่บวชแล้วคือมันต้องตัดทาง
ใช
ทาง
ทางโลก
่
โลก
ใช่
อืม
อืม
ป่ะเออเพื่อให้มาแบบฝึกประพฤติปฏิบัติแต่ว่าไม่ตัดจริงอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ยังม่วนจอยอยู่
อยากคลุกคลีกับโลกและสังคมอยู่
อ่านั่นคือมนุษย์
ค่ะ
มนุษย์อ่ะแล้วมนุษย์เนี่ย
ครับผม
อมนุษย์นี่คือกรณีที่ภิกษุประพฤติพรหมจรรย์
อ่า
เพื่อที่จะได้เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่
อ๋อก็คือว่า
อืม
แบบเต็ม steam มาตึงเต็ม
อ่า
ตึงไป
ที่เลย ก็คือแบบเป๊ะเป๊ะเออเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมีเรื่องเรื่องเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
อ่า
ก็คือแบบเป๊ะทุกอย่างเพื่อความเป็นพรหมเป็นเทพยิ่งใหญ่
ใช่เป็นอะไรก็ตามที่
อืม
อ่า
แบบ พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย
เป็นเป็น
อ่า
อืม
อะไรอย่างหนึ่ง
ประพฤติพรหมจรรย์ไปเพื่ออันนั้น
เออแต่แต่ไม่ได้พ้นนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
อืม
อ่า
โอเค
แล้วก็ วนเกลียวน้ำวน
วน วนวนวน
วนไปเรื่อยๆวนอยู่
วนวน
อ่า
นั้นออกไปไหนไม่ได้
คือ
กามคุณห้า
กามคุณ
อืม
อืม
มีอะไรมั่ง
อืม
เอ่อรูปเรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใช่ไหมเช่นแบบเราแบบหลงเพลิดเพลินในอาหารอร่อย
อ่ะ รสชาติอร่อย
เสื้อผ้าหน้าผมที่ดูด
อืมจนเกินเบอร์
อืม
ีอะไรเงี้ย
ต้องได้แบรนด์
ต้อง
อืม
นี้
อืมอืม
แบบ วันๆมันเอาแต่กามคุณทั้งห้าทั้งนั้นเลย
อืม
ชื่อเสียงเกียรติยศต้องนู่นนี่นั่นมัน
อ่า ต้องเป็นนายก
อืมอืม
อ่า
เออ
อืม
อ่าโดย general ทั่วไป
โอเค
ใช่
อ่าโอเคอ่า
ใครลงสมัครก็อยากเป็นเนอะใช่ไหมพี่
อ้าวก็คนสมัคร
อืม
เขาเรียกว่าเลือกตั้งก็ต้องไปอยากอยากเป็นนายก
อ่า
ใช่เขา
ถูกไหม
ครับ
จะได้ดูแลประเทศไง
เออไม่งั้นจะลงไปทำเพื่ออะไร
อืม
อืม
อ่าได้ดูแลประเทศอ่ะต่อ
ใช่
ข้อหกนะ
เน่า
น่ากลัวเลย
ไม่ได้พลาดพิงอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเค
จริง
ครับ
อ่ะข้อหกฮะท่อนไม้เน่า
เออ
เน่าจากภายใน
เน่าจากภายในคือ
แนวใน
เป็นภิกษุผู้ทุศีล
อ่
อืม
ประพฤติ
า
อืม
ปกปิดหลอกลวงโป้ปดอ่าไม่ไม่ใช่สมณะก็บอกว่าตัวเองเป็นสมณะ
ปกปิดจริงๆแล้ว เป็นอะไรรู้แหละ เออ
อืม
ไม่ได้มีความประพฤติใดๆเป็นสมณะเลยแต่ก็กล่าวอ้างว่าตัวเองเป็น
อืม
อืม
ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมแต่
สมณะ อ่า
อ๋อทุศีล
ว่าแบบโกหกออกมาเนาะแต่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราถูกต้อง
ใช่
เป็นคนดี
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ว้าว
ว้าว
อืม
ก็หกอย่างนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้
ก็เลยไม่ถึงฝั่ง
ทำให้
ไม้อันนั้นจะไม่ไปถึงมหาสมุทร
อืม
อืมอา
จะไม่ได้จะไม่
ยังไม่ถึง
สาธุ
ได้เดินทางเป็นทาง
มหาสมุทร
อ่า
ก้าวเก่าแก่
พูดทำในวันนี้
ไม่ได้ทางก้าวเก่าแก่
จบแล้วนะ